สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกล้องจิ๋วอีกรุ่นหนึ่งที่ปอยเพิ่งจะสั่งซื้อมากันค่ะ ช่วงนี้ปอยชอบเล่นกล้องจิ๋วแบบนี้นะคะ เพราะว่าดูน่ารักดี ใช้ได้จริง แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น X 3 นะคะ ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาแกะกล่องดูที่ด้านในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายสีค่ะ มีสีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวนะคะ ที่ด้านในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ อันนี้มีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ นี่ค่ะ คู่มือค่อนข้างละเอียดดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จมาให้ค่ะ สายชาร์จจะเป็นหัว micro ยู เอส บี ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกล้องค่ะ เป็นกล้องขนาดจิ๋วๆ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะเทียบกับรุ่น เอ็กซ์ หก ที่ปอยเคยซื้อมาให้ดูค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ หก ที่ปอยเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะคะ ขนาดจะเล็กกว่ากันประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับรุ่น X 3 ก็จะเป็นขนาดเล็กที่สุดเลยนะคะ ปอยว่าดูน่ารักดีเลยค่ะ เป็นสีขาวล้วนก็น่ารักนะคะ นี่ค่ะ ที่ตัวกล้องที่ด้านบนจะมีเป็นปุ่มชัตเตอร์นะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มเดียวค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่แสดงไฟ indicator นะคะ ด้านหน้าตรงนี้จะมีไมค์เล็กๆอยู่ค่ะ ส่วนด้านล่างอันนี้จะเป็นช่องเสียบชาร์จนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องใส่ micro SD card ค่ะ สำหรับ micro SD card เนี่ยจะต้องซื้อแยกมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยซื้อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปอยซื้อเป็นของ SanDisk ค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดเอาไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ วิธีใส่ micro SD card ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูที่วิธีการใช้งานกันค่ะ ตัวนี้จะไม่ซับซ้อนนะคะ มีอยู่แค่สองโหมดค่ะ คือโหมดถ่ายรูปแล้วก็โหมดถ่ายวิดีโอนะคะ วิธีการเปิดก็คือให้กดปุ่มค้างไว้ประมาณสามวินาทีค่ะ ก็จะมีไฟสีแดงติดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ถ้าถ่ายรูปก็กดชัตเตอร์ธรรมดาเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายรูปก็กดชัตเตอร์หนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอเนี่ย ให้กดชัตเตอร์ค้างเอาไว้ประมาณสามวินาทีค่ะ ก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่ายเสร็จก็กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้เลยค่ะ ส่วนเวลาปิดเครื่องเนี่ยก็ให้กดปุ่มค้างเอาไว้ประมาณห้าวินาทีนะคะ จนไฟดับไปค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูรูปที่ปอยลองถ่ายจากกล้องตัวนี้กันค่ะ นี่ค่ะ ขั้นแรกก็เอาตัว micro SD card ออกมานะคะ แล้วก็ปอยจะใช้เป็นอะแดปเตอร์อันนี้ใส่เข้าไปกับ iPhone ค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ กด browse ค่ะ แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีชื่อ micro SD card ขึ้นมานะคะ อันนี้ปอยเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะ ก็จะเป็น no name นะคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะมีรูปที่ถ่ายไว้นะคะ นี่ค่ะ รูปที่ปอยถ่ายไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ปอยถ่ายสติกเกอร์ที่ติดผนังห้องค่ะ แล้วก็ถ่ายวิวบ้านต้นไม้ทั่วไปนะคะ รูปก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเหมือนใช้กล้องวินเทจกล้องฟิล์มสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ต่อมามาดูที่วิดีโอค่ะ นี่ค่ะสำหรับวิดีโอเนี่ยจะเป็นไฟล์ เอ วี ไอ ดูใน iPhone ไม่ได้นะคะ ปอยจะแชร์ไปที่ ไลน์ ค่ะ กดแชร์ตรงนี้นะคะ เลือกไลน์ที่ต้องการแล้วก็กดแชร์ไปเลยค่ะ ทีนี้มาเปิดดูที่ ไลน์ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิดีโอที่ส่งมานะคะ นี่ค่ะ วิดีโอที่ถ่ายได้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับกล้องจิ๋วอันนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แถมยังน่ารักด้วยค่ะ ถ้าใครที่ชอบของเล่นประมาณนี้ก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะคะ ราคาไม่แพงค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ